สวัสดีครับ วันนี้เป็นพระเหรียญ นี่พระมหาวีระ ถาวโร หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ โอ้ท่านเป็นพระเกจิที่ โอ้มีชื่อเสียงมากเลยนะครับ
สายปฏิบัติ
สายปฏิบัติ
ของ
เป็น
ลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนง
ลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางหนองโคเนาะ
อ่าใช่
เนาะสมัยยุคท่านที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยจะมีศิษย์อยู่3 องค์เนาะใช่ไหมครับที่เป็นศิษย์ ของหลวงพ่อปานนะตอนนั้นนะ
อ่า
ว่ามีหลวงพ่อฤๅษีลิงดำหลวงพ่อฤๅษีลิงขาว
แล้วก็ลิงเล็ก
หลวงพ่อฤๅษีลิงเล็กเนาะ
ลิงเล็กนี่จะไม่ค่อยได้มีคนพบเห็นเพราะว่าจะ
นะครับ
หลวงพ่อปานบอกว่าต้องไอ้นี่ให้ธุดงควัตรอยู่แต่ในป่า
อยู่แต่ในป่า
อืม
ท่านก็เป็น พระอาจารย์เป็นหลวงพ่อที่รอเก้าเราให้ความเคารพเนาะ ใช่ไหมครับไปสนทนาธรรมอยู่บ่อยๆเนาะนะ
ใช่ อ่า
นี่วัดของท่านได้ข่าวว่าโหวัดของท่านก็
วัดจันทรามวัดท่าซุง
ใหญ่มากนะ วัดจันทรามวัดอะไรนะวัดท่าซุงใช่ไหม
เออวัดท่าซุง
ที่อุทัยธานีนะโหเขาบอกว่าวัดท่านสวยงามมากนะโบสถ์ท่านแบบโอ้โหเหมือนกับ วิมานสวรรค์นะผมยังไม่เคยไปเห็นจริงๆนะแต่เห็นในรูปอะสวยจริงๆสวยจริงๆว่ามีโอกาสว่าอยากจะไปเหมือนกันเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงรมดำเนาะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
สร้างมาป
ทองแดงลมี
2521อ่ะ
อ๋อสร้างเมื่อ2521นี่เองเนาะ
อืม
นี่เขาเหมือนกับเขียนว่าเป็นที่ระลึกอะไรสักอย่างนะครับเนี่ย
อ่าวัน
วัน
ค่ายศรีนครินทร์
ค่าย วันค่ายศรีนครินทราเนาะ
เอ่อของ
เป็นตชดใช่ไหมเนี่ย
ตชดค่ายตชด
อ๋อนี่ไงเขาเขียนอะไรนะอะไรตชด
ตชด เขต8
เขต8อ๋อ โอ้ข้างหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะ
ใช่
โอ้เหรียญนี้ก็สวยนะครับไม่ได้ใช้เลย โอ้เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความนิยม อยู่ประมาณหนึ่งเนาะใช่ไหมครับ
อ่ารุ่นหนึ่งที่ว่าลูกศิษย์ลูกหานี่จะ
รุ่นหนึ่งเนาะ
ไอ้นี่
โอ
หากันเยอะเพราะว่า
้ ลูกศิษย์ลูกหาหาเนาะ
จำนวนการสร้างนี่ก็มีอยู่ประมาณ5,000เหรียญเท่านั้น
โอ้5,000 เหรียญก็ถือว่าน้อยเนาะจำนวนการสร้าง
อ่า
อ๋อเหรียญที่ลูกศิษย์ลูกหาก็หากันเยอะ
หากันหาไว้บูชาติดตัว
เอ๊ะแล้วของท่านเนี่ยเหมือนกับว่า เคยมีพระผงอะไรนะที่เรียกอะไรที่ว่าหายากๆเมื่อก่อน
อ่า ทำข้าวกับหางหมาก
อ๋อพระคำข้าวกับหางหมากใช่ใช่ใช่เออสององค์เนี้ยผมเคยได้ยินแล้วจริงๆนะจริงๆเคยได้รับมาด้วยเพราะว่าเพื่อนสมัยเรียนรุ่นมศ3ผมอะนะ
อ่า อ่า
มีเป็นเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาเป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลย นะครับแล้วเขาก็มี พระคำข้าวเนี่ยครับ เขาให้ผมมานะตอนนั้นน่ะเราเป็นสายปฏิบัติเหมือนกันไงแล้วเพื่อนน่ะให้มาเป็น10 ปีแล้วบอกให้ผมเก็บรักษาให้ดี แล้วผมไม่รู้ทำหายไปไหนอ่ะทุกวันนี้เสียดายมากเลยอ่ะพระสวยมากเลย เขาบอกไม่มีอีกแล้วนะเว้ยเก็บไว้ดีๆไอ้เราเป็นคนเดินทางไงไปนู่นไปนี่ไม่อยู่กับที่ไง หายสิ
เอาไปแจกเขาหรือเปล่า
ไม่แจกไม่แจกเพื่อนไม่เคยแจกพระใครเลยเพราะตัวเองไม่ค่อยมีพระด้วยไงก็ไม่สามารถเอาพระไปแจกใครได้แต่หายเนี่ยอาจจะพกตามกระเป๋าตามนู่นตามนี่ไว้แล้วแบบพอเปลี่ยนกระเป๋าบ้างอะไรบ้างแล้วเราก็เดินทางด้วยก็เลยหายไปโอ้ใช่พระของท่านคือพระคำข้าวเนี่ยเนาะที่ว่ามีชื่อเสียง
อืม อืม เพราะว่าของวัตถุมงคลของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำเนี่ยนะ
อืม
ท่านจะบอกว่าข้างบนเนี่ยเป็นคนทำให้นะเพราะว่า โดยที่ว่าความที่ว่าหลวงพ่อฤๅษีลิงดำเนี่ยท่านเป็นพระที่ปฏิบัติแบบว่าสามารถถอดจิตถอดอะไรพวกนี้ไปเยี่ยมชมนรกสวรรค์ได้
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วท่านก็ไปเจอกับพระพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมอะไรเนี่ย
เออเออ ประวัติบันทึกอะไรประมาณนี้ท่านถึง
อ่า
สร้างสมเด็จองค์ปฐมใช่ไหม
อ่าใช่
ในโบสถ์ท่านนะเนาะแล้วก็ทุก่ที่
ที ที่วิหารแก้วอ่ะ
วิหารแก้วแล้วก็ทุกที่ที่เป็นศิษย์สายท่านเนาะจะสร้างสมเด็จองค์ปฐมบ้านผมก็มีพระสมเด็จองค์ปฐมของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำนะ
อ่าใช่ อ่า
ยุคแรกๆเลยจะมีพระสาวกอะไร
ปัญจวัคคีย์
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
อ่า
อยู่ที่หน้าฐานของ พระสมเด็จองค์ปฐม
ของ ของพระบูชาสมเด็จองค์ปฐม
เป็นพิมพ์แล้วฉัตรท่านจะสวยนะท่านจะมีแบบเหมือนซุ้มแก้วอะไรสวยๆอยู่ข้างหลัง
อ่า
อ่า
จะถ้าแบบว่าดูเผินๆก็จะคล้ายกับพระพุทธชินราชเราอ่ะ
เออเขาว่าเพราะ
จะมีซุ้มเรือนแก้ว
เออเขาเรียกว่าทรงซุ้มจักรพรรดิอะไรประมาณนั้นน่ะ
อ่าซุ้มเรือนแก้ว
บ้านผมมีพระบูชาองค์ใหญ่12 นิ้วอันนั้นออกจากวัดท่านเลยผมจำได้นะเมื่อ10 ปีที่แล้วนะผมเช่าพระองค์นี้มานะ กับคนที่เขาไอ้เนี่ยครับเขาเก็บเป็นแบบสะสมของเก่าไปเช่าที่คอนโดเขาเลยที่สุขุมวิทนะคอนโดหรู10 กว่าล้านเลยนะเขาสะสมเป็นของเก่าหมดเลยอ่ะผมไปเช่าตอนนั้นผมเช่ามา18,00010 กว่าปีที่แล้วองค์ใหญ่นั่นนะฮะ
อ่า
สวยมากสวยมากโอ้โห เนาะ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็จะสร้างโบสถ์แล้วก็สร้างอะไรก็จะมีสมเด็จพระปฐมเป็นพระประธานอยู่แล้วเนาะ
ใช่
เนาะ
เพราะว่าสมเด็จองค์ปฐมนี่ที่ว่าท่านสร้างนี่รู้สึกจะมีอยู่สามรุ่นนะ
อ๋อเหรอ
สามรุ่นที่ว่าเป็นพระที่แบบว่าไว้บูชาติดตัว
พระบูชาใช่ไหม
ติดตัวเพราะว่าแล้วก็มีราคาค่อนข้างแพงอ่ะ
อืม อืม
ตัวเลขหกหลักอ่ะ
เหรอนี่พระเครื่องของท่านเนี่ยออกมาก็มีหลากหลายเหมือนกันไหมเพื่อน
มีหลากหลายมีหลากหลายแต่ว่าคือ
มีหลากหลายเนาะ แต่ว่าจะทันท่านอยู่กี่รุ่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าใช่เพราะว่าในยุคต้นๆของท่านเนี่ยท่านจะทำเป็นแก้วมณีไงแก้วมณีรัตนะแบบว่า
อืม อ๋อ อ๋อ
จะใช้ลูกแก้ว ลูกแก้วที่ว่าสมัยที่ถ้าว่าพวกเราเคยเห็นนะข้างในจะเป็นสีสี
อืม อื
เขาจะนิยมกันเรียกว่าลูกแก้วมะเฟือง
ม เราเคยเห็นเคยเห็น ก็หลวงพ่อฤาษีเนี่ยเป็นพระที่ ประพฤติปฏิบัติอะไรเขาเรียกอะไรนะ
จริยวัตรนะอืม
จริยวัตรแบบงดงามมากนะครับแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่9เราก็ให้ความเคารพนับถือมาก
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาท่านในสายของท่านเยอะมากนะหลวงพ่อฤาษีเยอะเยอะมากๆเลยผมเจอแล้ว
ใช่
เยอะจริงๆเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับได้ชม นะครับ ก็ เป็นกำลังใจพวกเราก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับหรือใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลหรือความรู้ให้พวกเราก็ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะติชมหรือเรื่องพูดคุยกับพวกเราก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้พวกเราหน่อยนะครับเราจะเข้าไปดูแล้วไปตอบให้เพื่อนๆทุกคอมเมนต์เลยครับ นะครับวันนี้ก็ขอไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าดูว่าจะเป็นพระอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ